วันนี้ก็มาคุยกันต่อคลิป2นะครับตามคำมั่นสัญญาก็คือ เลขในส่วน เลข คุณแซม
เจ้า คุณแซมเจ้าของตัวเลขพญานาค
เลขพญานาค เจ้าของตัวเลขพญานาคหลังจากที่เลขใจบุญไปขอคือไม่ได้ไปกับคุณแซมเด้
อ่า
บ่
แมนแมน
ได้ไปพร้อมเพิ่นคือไปเองเพราะว่าฝันเกี่ยวก็เลยเดินทางไปทั้งจอมปลวกพญานาคกันบ่
อัน อ่า
แม่นแม่นฝัน
บาดนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่อง เลข เจ้าของตัวเลขพญานาคนี่เพิ่นก็บ่ได้ไปพุ่นเพิ่นก็อยู่หน้าเพิ่นพี่ละ
ครับ ครับ
แต่เพิ่นกะฝันคือกัน
ฝันคือกัน
นี่ก็น่าจับตามองคือกันวันต่อไปในส่วนของตัวเลขพญานาคเฮาก็สิมา ฟังนะครับผู้ สนิทกันกับเพิ่นคือผู้คุยกันกับเพิ่นตลอดเนี่ย
ครับ แมน
ว่าตัวเลข เป็นจังไดมาจังไดในส่วนของงวดวันที่16พฤษภาคม2565เนาะ เอาโชว์ตัวเลขเนี่ย
ตัวเลข
โชว์ตัวเลข
เลขโตนี้ที่เพิ่นชอบส่วนโตเนาะค่ะที่เพิ่นปล่อยออกมาก่อนแต่บ่แม่นเลขฝันเด้
ครับครับ
นี่คือเลขที่เพิ่นชอบส่วนโต
โอ้เลขชอบส่วนตัว
ครับ
แม่นเพิ่นก็เลยถามว่าอ้ายมีเลขมักบ่ตอนต่องวดนะคะก็เลยเอามาไม่
อ๋อ
FC เบิ่ง บัดนี้เราว่าเราฝันแล้ว ก็เลยถามว่าฝันแล้วอ้ายได้เลขตัวใดอ้ายก็เอาเลขเนี่ย583นี่เลขปู่พญานาคที่ขี่รถมาจังซี่เอามาเสี่ยงเบิ่ง
ครับ
เพิ่นว่าแล้วเพิ่นมักบัดนี้พอเอามาเสี่ยงแล้วคืนแรกเสี่ยงตัวนี้ละสองตัวนี้ก็ฝันเห็นพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำน่ะเต็มอยู่เพิ่นว่าทองงามคักว่าซั่น
อืม
บัดนี้เพราะ มื้อยามตื่นยามมื้อเช้ามาหนูก็โทรถามเพิ่นอีกว่าอ้ายฝันบ่ฝันอีกแล้วครับฝันเห็นพระเต็มวัดดงนาเพิ่นอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ใส่เหลืองงามเหมือนกันแต่ว่าเป็นพระ
ให้ถามในบัดนี้ คลิปที่ว่าไปฝันเห็นพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำแม่นบ่
ค่ะ
แล้วบัดนี้คลิปบ่แม่นฝันที่สอง มาฝันเห็นพระอยู่ดงนาเพิ่นนี่เป็นพระพุทธรูปบ่หรือว่าเป็นพระ
ค่ะ เป็นพระ
อีหลี
เนี่ยพระอีหลีเฮาเนี่ย
อ๋อ
จ้ะ
พ
คืนแรกเป็นพระพุทธ
ระสงฆ์
อ๋อพระสงฆ์
รูปค่ะ
อ๋อ
บัดนี้เป็นจังซี่ เลขก็เลขเพิ่นเอามาแต่ใส่เลขก่อนสิมาเป็น583กับ71นี่เพิ่นเอามาแต่ใส่มาเสียง
อ๋อเลข583เพิ่นบอกว่าเอาเลขที่ปู่พญานาคขี่รถมาขี่มอเตอร์ไซค์ขั้นของนามาเมื่อกี้น่ะแม่ค่ะที่เพิ่นบอกว่า
งวดที่แล้ว
แม่ของงวดที่แล้วที่เพิ่นให้583เป็นตัวรอง
ที่ไม่ออก
แม่นเพิ่นเลยว่างวดนี้มันน่าจะออกว่าเพิ่นฝันอีกแล้วว่าซั่นเนี่ยเพิ่นก็เลยเอาตัวนี้มาเสี่ยงแม่นสองตัวนี่ล่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเสี่ยง และ71 ล่ะ
71ก็เป็นเลขที่เพิ่นกับฝันด้วยกัน เนี่ยเพิ่นก็เลยเอามาให้สองคู่จังซี่
หลังจากได้เลขตัวนี้มากขึ้นแรกก็เอาเลขชุดนี้เสี่ยงก่อน
เสี่ยง
เสี่ยงแล้วก็มาฝันเห็นพระอยู่ในถ้ำ
ค่ะพระพุทธรูป
โดยพระที่อยู่ในถ้ำนี่คือเป็นพระพุทธรูป
พระพุทธรูป
พระพุทธรูปเต็มนะครับอยู่ในห้องครับ
เต็มเหลืองทองงามเพิ่นว่าอยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำ
ค่ะ บัดนี้คืนที่สองมาอีกยามมื้อเช้าโทรไปอ้ายฝันอีกบ่ฝันดีไปฝันเห็นพระอีกแล้วแต่ว่าเป็นพระ
เสียงตัวเก่านี่บ่
เที่ยงตัวเก่านี่สองคู่นี่
อืม
ค่ะฝันเห็นพระเรียกว่าพระพุทธรูปหรือพระอีหลีพระเฮานี่แหมเพิ่นว่า
โอ
อืม้
เต็มวัดดงนะเพิ่นอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
หมายถึงพระสงฆ์ขึ้นสองฝันเห็นพระสงฆ์บัดนี้
แม่น ค่ะ
พระสงฆ์ก็เปลี่ยนแปดซะแล้วล่ะ
ตัว
เนาะ
พระสงฆ์เป็นแปดแม่นบ่
แม่นพระสงฆ์เป็น
แล้วปกติคันเป็นพระพุทธรูปสิเป็นหยัง
เก้า
อ๋อเป็นเก้า
อันนี้แล้วแต่อันนั้นไผ
อืม
อืม
แล้วแต่ผู้ใดฝันเป็นจังไหน
อืม
โดยส่วนตัวแล้วคนส่วนมากกันฝันเห็นพระสงฆ์จะเป็นแปด
อืม
อืม
ถ้าฝันเห็นพระพุทธรูปนี่จะเป็นเก้า นะ
อ๋อ
ค่ะ
กะ แล้ววันนี้เพิ่นว่าจังไดบ่บัดนี้หลังจากที่เสี่ยงเห็นพระสงฆ์แล้วเพิ่นว่าจังไดบ่เพิ่นว่าเลขเปลี่ยนจังไดบัดนี้สรุปแล้วเราฝันแล้วเราตีความตัวเลขให้นำบ่
นี่แล้วก็ตีตัวนี้เลยแล้วว่า คือจังงวดนั้นที่มันออก618เพิ่นก็ฝันจังซี่ล่ะเพิ่นก็เอาเลขที่ ปูให้อันคือจังงวดก่อนมันบ่ออกแล้วเอามางวดรุ่นนึงสิแม่ค่ะที่มันออก618เพิ่นก็เลยเอามาเสี่ยงเพิ่นก็ฝันเห็นพระพุทธรูปน่ะใหญ่ใหญ่สูงท่วมหัวไปหาเราว่าซั่น
ครับครับ อืม
อืม
แต่ว่าสีทองงามว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าอ้ายอัน เสี่ยงเลขตัวใดบ่นี่ผมก็เอา618ว่าซั่นแล้วก็28เพิ่นว่า
อืม
จ้ะ ก็เลยฝัน
โอ้
สิล่ะฝันคล้ายๆกันนี่เพิ่นว่าเป็นจังซี่ล่ะ
บ่
สำหรับงวด618
ค่ะแม่นฝันเห็นคือคล้ายๆกันแล้วก็ฝันเห็นตะพระฝันเห็นนั่นเห็นนี่แล้วก็มาคืนสุดท้ายที่เราบอกว่าฝันเห็นน่ะโอ้อันนั้นมันระเบิดเนาะเก่าหนึ่งพูดละ
อืมอืม
ค่ะ
ว่าเพิ่นงวดนี้คันลักษณะจังซี่ต่างคนหลายคนหลายท่านก็ฝันเห็นพระเห็นหยังจังซี่แต่เก่าฝันเห็นพระมันมักสิเป็นแปดเป็นเก้า
อืม
เดี๋ยวไปเตรียมเงินก่อนนะ
อืม
อืมสิวิ่งแปดเด้งวดนี้
เออ กะ ลองเบิ่งกันมักกันชอบก็ได้แต่ว่า สิได้ตีลังกากลับหลังหรือตีไปหน้าก็ค่อยตะเบิ่ง
ค่ะ
เนาะวันที่16นี่ล่ะ
ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายของเพิ่นนำอีกว่าสิมีเลขมาเพิ่มบ่หรือว่าตัวนี้คือเก่าจังซี่นะคะ
เอาสิผมว่าสิมี FC เนี่ยมีประสบการณ์ฝันจังสี่อยู่ดิ
ให้คอม
อืม
ว่า
เมนต์มานำเนาะค่ะ
ไป เห็นพระอยู่ในถ้ำเขาไปในถ้ำไปเห็นพระหลายๆเพราะว่าสิได้จับหรือบ่ได้จับก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลองตีมาเบิ่งเนาะ
อืมลองคอมเมนต์
ค่ะคอมเมนต์
อ่า
ใต้คลิปเบิ่ง
ค่ะ
อ่า
คนเฮามันก็ ฝันคือกันแต่ว่าตีบ่คือกันก็มี
แมนแมนแมน
แม่นมันสิคืองวดที่เพิ่นฝันเมื่อกี้ฝันว่าได้กำนมน่ะนะคะเห็นบ่
อืม
ครับ
บาง FC บางท่านมันก็ไปตี
โอ้แต่ว่าพลาดหลายฝันว่ากำนมเนาะ
590จังซี่บางคนมันก็ว่ากำเป็นเก้านมเป็นศูนย์แล้วก็มือเป็นหางใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
เอาครับ ตอนนี้ก็มีอึ่งมาห้องอยู่ข้างๆ
อ่ะก็ลองเบิ่งก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งว่า สิมีความเป็นไปได้ส่ำใดก็เฮาสิรู้กันภายในวันที่16นี่แหละแต่ที่แน่ๆก็ ขอให้ FC ทุกท่านก็ให้ได้แก้ตัวซะงวดนี้เนาะงวดเบิ่งนึงนี่โอ้ถือว่าเก็บหนักบ่แม่นแต่
แมน
FC ล่ะเก็บแอดมินแฮงเก็บ อืม แอดมินยังเก็บคักงวดวันนึงก็บ่เป็นหยังครับ
แต่ก็เบิ่ง
ยัง สู้ต่อไป
ค่ะเลขเพิ่นที่เพิ่นมักมันก็มาตรงกันกับที่ หนูน่ะไปจุดธูปอยู่โพนปวกเลยค่ะ
แม่นตัวล่ะไปจุดธูปอยู่จอมปลวกก็ได้หา
ค่ะ
โอ้แม่นอีหลีโอ้
358แม่นอีหลีตัวลืม
ค่ะ ค่ะ
ลืมสังเกตลืมสังเกต
เบิ่งตัวละ อืม
ไม่ได้อัน71คือกันที่หนูตีหนูมักก็มาตรงกันที่หนูฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำแหม
อืม อ่า อ่า
อื
ค่ะมัน
ซึ่ง
มนั่น
คือมาตรง
เลขตัวนี้ได้มากกว่าเฮาสิไปจอมปลวกบ่เฮ้อได้มาหลังเฮาสิไปจอมปลวก
ตัวนี้ ได้มาหลัง
ได้มาหลัง
แม่น
หมายถึงไอ้บ่าวแซมไหม
เฮาไปจอมปลวกได้เลขมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
บ่เพิ่นก็ค่อยมา
แม่น ฝันเห็นพระ
จังซั่นก็ต้องได้มาก่อนตัวเพราะว่าเราฝันว่าขี่รถมาก็ได้มาก่อนหน้าตัว
โอ้เพิ่นเอาเลขตองวดเมื่อกี้น่ะเนาะมาปล่อย
แม่นเพิ่นเอาเลขต้องวดมาปล่อยเนาะ
อ๋อแมน
โอ้
ได้ก่อนหน้าตัว
ได้ก่อนหน้าได้ก่อนหน้า
ค่ะได้ก่อนได้ก่อนเนาะ
มันมาบังเอิญตรงกันกับเลขธูปที่เฮาไปจุดซื่อ
อ่า
แม่นบ่
เออแม่นลืม
น่ะ มันมี
แต่ทางคุณแซมบ่ได้เบิ่งคลิปเฮาดิ
บ่ได้เบิ่งค่ะ
อ่า
บ่เบิ่งบ่เบิ่งเพิ่นก็ปล่อยก่อนหน้าเฮาอยู่แล้ว
แล้วเพิ่นก็บ่รู้
เออแมนเพราะว่ามัน
เออ
พร้อมว่า
เลขจังหวัดที่แล้ว
เออ
เฮาน่ะเดินทางไป
เออ
ค่ะเพิ่นบ่รู้เลย
เออ
แล้วเพิ่นก็กะอ่านได้หลังเพิ่นแล้วเพิ่นก็ฝันเห็นพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำแล้วก็เพิ่นที่สองมาก็ฝันเห็นพระสงฆ์เฮาเนี่ยเต็มวัดดงนาเพิ่นเลยค่ะหนูก็ลืมเนี่ยมาตรงกันกับที่หนูน่ะไปจุดธูปครั้งแรกนะไหมคะที่
อืม อืม
ครับ
เลข3มันจางๆแต่ว่าเลข58น่ะมันเห็นอยู่
เลข8 นี่ชัด
อืม
ค่ะแล้วก็จุดอีกเที่ยวที่สองก็เป็น158
อืม
ครับ
เอาง่ายๆว่าคันผู้ใดติดตามคลิปอยู่ก็คือสิเข้าใจ เพราะว่าเลข385เนี่ยเนาะเอาง่ายๆว่าเลข8558นี่เป็นเลขปู่พญานาคขี่รถมาหาบ่าวแซม
ครับ ครับ
ซึ่งงวดนี้เองบ่าวแซมกับ มันใจหรือว่ายังคาใจอยู่สำหรับเลขตัวนี้
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็เลยเอาเลขตัวนี้มาเสี่ยงอีกก็นะ
ครับ
เนาะบ่แน่งวดนี้บ่าวแซมอาจจะเน้นตัวนี้เลยก็ได้
เป็นไปได้
ตัว8558
เป็นไปได้สูงมาก
ก็ถือว่ามันเป็นความบังเอิญที่ไปตรงกันครับใจบุญจุดธูป 2ครั้งเป็น58เนาะ
ๆเลขธูป แมน
ค่ะ
แมน
2.2ครั้งกับ58ทั้งสองครั้ง
ค่ะค่ะ
แมน
ครับ
ฮะละอันนี้เฮาก็ อาจจะใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเฮาก็บ่ได้ฟันธงว่ามันสิออกตัวนี้ดอกแต่ว่าเฮากำลังสิเว้าสู่ฟังว่ามันมาตรงกันพอดีนะ ไม่ใช่ว่าไปดึกเลยไม่ใช่นะครับบ่แม่นให้ไปดึกเลย
เว้าถึงเรื่องตรงกันนะตอนนี้ยังขนลุกบ่เศร้าอยู่ด้วยนะ
อืม
ว่าอุ้ยมันเป็นไปได้จังไดเนาะ
อืม
แบบโอ้มือนั่นขนลุกเลยล่ะ
อืม
สองเที่ยวพุ่นเนาะค่ะ
เนี่ยสองเทื่อเนาะ
ก็ว่าเป็นแต่ขนปวดขาแต่ลูกตั้งสองมือ ขนสิบ่ปวดขายังไงบ่
แต่วันนี้หนูก็มักเลขตัวนี้น้ำเพิ่นอยู่ค่ะนี่สองหางนี่แหละอันนี้มันก็มาตรงกับที่เจ้าของไปจุดธูปอยู่แล้ว
ลูกตั้งสองมือ
ครับ
เนาะแล้วก็มาฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำ
ฮะ
ครับเลขที่ยายบุญตีออกมาเนี่ยเป็น
ฮะ
ค่ะแล้วก็
71เนาะ
แม่นแล้วก็ ลอง รอโค้งสุดท้ายของเพิ่นนำว่าเพิ่นจะมีเลขเพิ่มมาบ่หรือว่าเพิ่นสองคู่นี่เพิ่นจะเน้นตัวใดจังซี่ไหมค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าฝันอีหยังมีความคืบหน้าจั่งใดก็สิฟ้าวมาบอก FC
อืมมื้อนี้ได้คุยกับเพิ่นไป
มื้อนี้คุยแล้วมันก็ฝันคือเก่า
หมายถึงว่าเมื่อคืนนี่ฝันอีกบ่
ฝันว่าคือจังได้ไปย่างอยู่ในสวนอหย่างไรเพิ่นว่าเป็นก็มีพระคือเก่ามีพระองค์หนึ่ง
โอ้ล้วนแล้วสามขึ้นตีนี่ฝันเกี่ยวแต่ครับพระเด้อครับ FC เด้อ
ค่ะ เป็นคือจังอยู่ในป่านี่แหละแต่ว่าเพิ่นว่าคิดเบิ่งเทียนคิดเบิ่งดีๆก็คือเป็นวัดดงนะเพิ่นแต่ว่าสิมีปู่องค์หนึงมาย่างมือขัดหลังอยู่นี่นะนะว่า
นั่น
ค่ะ
บาดนี้เป็นจังซี่ ในส่วนแซมเลขพญานาคนี่เนาะ เจ้านี่ก็ แม่นบ่ธรรมดาคือกันในส่วนฝันเนาะ
ครับ ครับครับ
มาเจอกับใจบุญ
ครับ
เซียนฝันแล้วก็เซียนเสียงถูก
ครับ
นะ ความบังเอิญไปมากไม่ก็นั่นก็คือ เลขมันมาคือกันมันมาตรงกัน
ใช่
มาตรงกัน
ครับ
แล้วฝันกับฝันเห็นพระซึ่งน้ำพระกับน้ำแปด
ครับ
แน่นครับแน่น
เนาะ น้ำแปดน้ำเก้า
พระนี่น้ำแปด
ฉะนั้นแล้วก็ถือว่า งวดสีมานี่ก็เอาไปจับตามองได้เอาไปวิเคราะห์กันได้เอาไปเป็นแนวทางกันได้
ครับ
เอาไปเสี่ยงเมืองก่อนก็ได้ FC
เอาไป
ค่ะ
ครับ
เสี่ยงเบิ่งก่อนแต่ว่าเสี่ยงนี่ต้องหาให้พ่อเด้ครับ
FC ฝันดีบ่
อืม
อย่าไปเสี่ยงแล้วลืมมองหลงมองเลย เอาสั้นตัวเนาะ
ครับ
เนี่ยก็กินเวลาไปพอสมควรแล้ว สำหรับงวดนี้ก็ ที่สรุปทีมท้ายไว้ในส่วนของเลขพญานาคงวดวันที่16 16 พฤษภาคม2565เลขชอบส่วนตัวคือ70กับ29ส่วนเลขฝันเนี่ย นะครับ ส่วนเลขเอามาเสียงเนี่ย
ครับ
เอามาจาก งวดก่อนนี่ปู่พญานาคขี่รถมากับทะเบียนรถก็คือ8 583ก็เลยเอามาเสียงเมื่อเสียงแล้วฝันเห็นพระก็คือเลขนี่แหละครับเอามาฝัน 2-3 คืนมานี่เอามาเสียงนี่ก็คือฝันเห็นพระตลอด
ค่ะ
ก็คือ583กับ 71แต่ว่าผมว่า583น่าจะเป็น
ครับ
ตัวเน้นเพิ่นงวดนี้ล่ะคิดว่าเนาะแต่ว่า71นี่ยังบ่มั่นใจจักเลขมาแต่ไสอันนี้
ค่ะ
คือบ่ชัดเจนเอียงมาตั้งพี่น้ำเนี่ย
ค่ะ เพิ่นเอามาให้สองหางนี่เนาะ
กระทั่งกติทีมท้ายคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สังก่อนเนาะให้มีโชคมีชัยสุขหูสุขคนสำหรับ FC แฟนช่องก็ได้
ครับ
คอยติดตามกันไปเรื่อยๆครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับสิบ่ได้พลาดแต่ละช็อตแต่ละช็อตของทางช่องเนาะ คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ละพ่อหอมปากหอมคอเบิ้งโดนไลฟ์แบบ
ครับ
FC สิเบิดก่อน ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณใจบุญครับ